ฝนมีดมื้อนี้กูสิได้กินเนื้อแท้ๆ กูสิได้กินซีนแล้วมื้อนี้บาดนี้ พอบังโนสิล้มงัวเด้อมื้อนี้เด้อ มึงอย่าเก่ง กูได้ฝนมีดแล้วเด้อนี่
มือขาดเลยแม่มือขาดเลย
คมบ่เฒ่า
มือขาดเลย
ลูกกับเมียดีใจพี่น้องเอ้ยพอบังโนแล้วสิล้มงัวล้มควายแล้วมื้อนี้แล้วลงทุนฝนมีดพุ่นเด้อเนี่ย อันเดี๋ยวมึงอย่าเก่งกับกู บ่ง่วงกับหมูละโนมื้อนี้ เอาจัดมาบาดนี้ อย่าเก่งบาดนี้คมบ่บาด
เอานะ
เอาเลยพี่น้อง รับมีดมาดิเดี๋ยวพวกซีนคอยไปใส่
มีดพวกเขา
เบิ่งพี่น้องว่าแต่สิได้กินซีน
มีน้ำด้วยนะ นี่มันไปเกมเลย ตู้เต้
กูต้องคงใส่เนาะไปเนาะ กูใหญ่กูเสียเบิดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจะพูด จ้าจิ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 
บ่ถือเลย เดี๋ยวก่อน ยังขอเฮ็ดคือง่ายง่ายว่ะ ทำไมของเฮ็ดเป็นจังซี่วะ เขาเฮ็ดคือจูดเอาจูดเอาวะ เสียเบิดเลย
มาเมา มิทาธรรมดาดี
ลูกชายว่าแต่สิได้กินลาบงัวเห็นพอฝนมีด
จะมีใจ อาจารย์
โน่นึกว่าจะได้กินลาบวัววะติ
นี่
มีดตัวนั้นล่ะสิเขาท่าก็มู
นี่วะ
เขาจัง
เขาก็เตะเอาเตะเอาเลยว่ะ
ไม่ ดูของหนูที่
ฟังฟัง
มันแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับ คนปอกเป็น
บอกเป็นนะ
กับมีดกับเขานะ
ไม่ใช่
คน
แม่ปอกเองมา ย่างผ่านหน้ากล่องกระโผงงัวมันสิเลียนหนี
เขาเฮ็ดงี้เอาเงี้ยเอาหรือเขาบ่ย่านเสียบ่เขาย่านนี่เสียหรือเปล่าวะ
เขาชำนาญแล้วเนาะ
โอ้ยกูย่านได้กินเลือดก่อนอยู่เลยดวงผ่านไป ไงวะ ไงวะ นี่ไงนี่ไง มันต้องมีเขาต้องเหมาะมือน้ำ
เอาให้ได้เอาให้ได้ อิหยังลูก มาไก่ได้พร้อมขางัวอยู่
ปุ๊บ เหี้ย เหี้ย
<laughs>
โอ้เห็นอย่างวันนี้กูขายเมียทุเรียน
เฮาเฮ็ดได้อยู่
คือวะ ยังไง
น่ากลัวมาก
ต้องมีดต้องคม มีดเขาอะ
มีดก็มีส่วน
มีดบุคมบ่ได้ดอก
หางหมุนเห็นผีหางอ่ะ
ผีก็หางตา
ก็มา
อืม
หางหนู
ครับไปเอาเลยไป
หนูชอบจับตัวนี้
สิไปหาซื้อมีดใหม่บ่เนาะไปเนาะ
หางตัวใหญ่มากเลยพ่อ
<laughs>
พังเบิดทุเรียนกู
ผีก็หำตา
อยากกินนะ
เอออ่ะพอละไม่พอละ
เขาจะปาดแคะเอามาปั๊บน้ำตรวจของเจ้าของแม่ง สากกระเบือมันต้องทุบมันนี่
<laughs>
โอ้
สายตาไหม
ไหนอืม
มุดไป ให้เหมือนทุกทีเลยอ่ะ
อืม
ว่าอยากแชร์นะ
อืม
ไม่อยากไป ใส่ไหม
ไม่เดี๋ยวรอของพ่อนั่นดิ ออกระบองีมนึง <laughs> โนอย่าบังไฟพอ
โง่ลงไปเนาะ
โน
<laughs> นี่เลยนี่เด้อ โอ้ซัมเบิร์ด
ออกมาแล้วหนึ่งงีมใกล้แล้ว เออใกล้สิสำเร็จแล้วป่ะนี่
ไม่อยากใส่อ่ะ
โอ้ยพาเครื่องพาหด
ไม่ใส่อ่ะ ใส่ไหม
พาเครื่องเลยดอกนี่
ไม่ใส่ อ่ะ
โดนเนื้อเลยบ่
โอ้ยพาเครื่องเลยเหรอ
อุ้ย
เออ
น้ำ
อย่าให้เด้อป่านนี้เด้อ ซัมเบิร์ดทุเรียน กินยากินซ่ามันบ่กินมีบอก ถือโม่กินง่ายกว่า โน่โน่ ถือโม่กินง่ายกว่า
ได้แล้วมีจักผู้หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าผู้
มา
อ่ะทีนี้
นี่นะ ของเขาก็จะเสือเอาเสือเอาสิวะ
อืม อื
หัวเราะพอนะ
แต่ว่าสาแม่มานะพ่อ
อะไรลูก
สาแม่มานะ
ไม่ได้ทุเรียน
โนบอกพ่อสู้
พ่อสู้สู้
ครับ
ๆพ่อสู้สู้
ตุนพ่อเร็วตุนพ่ออะไรเร็ว เร็ว
ไปล้างในห้องน้ำน่ะ
มีดเขาต้องคมอยู่ดีแล้ว เก่งไหมตบมือพ่อเลยเร็ว
ไหนไหนไหน
โอ้
อุ้ยน่ากินจังเลยอยากกิน้จังเลยอ่ะ
โอ เนื้อเป็นยังไงครับ
ยอด
โอ้ย เอากินอีกเคี้ยวอีกดิ ไหนขอดูหน่อย
โอ้โหเดี๋ยว มันติดเนื้อมันติดเนื้อ
แม่ตามมาให้แม่สิพ่อ มียามาให้แม่
<laughs> โอ้โหภูนี้
บอกไม่ได้มันออกไม่ได้
หนูขยับไปนู่นนะแม่กลัวโดนมีด
กูดูแม่ทำสิ
อืม
ดูใครทำนะลูก โอ้โห
ของมันแพงที่ได้มัน
มีหนวดน่ะ
อืม
โอ้ยลูกใจมากเลย
เออหนูกินอันนั้นหนูกินเป็นอันๆไป เอาไว้ถ่ายรูปหน่อย
ที่กระตูนี้นะยายก็ทำยังไง
เอาไว้ถ่ายรูปหน่อยสิ
อยากกิน
กินทุกอันเลยได้ไง ว้าว
มันไม่ปอกอ่ะ เอ้า มากเลย
โอ้ยดูสิ
เกี่ยมดีอยู่ ทุเรียนมาบ่ผิดหวังจริง
ร้านที่ตู้เคยซื้อหรือเปล่า
อืม เปลือกมันบางมัน
อืม
อันนี้น่าอร่อยมาก
หนึ่งสองสามสี่
ไป
และแล้วก็สำเร็จนะคะ อันนี้คนแกะออกมา โอ้ยยังงามเลยพี่น้องโอ้ยเบิ่งไหมเนื้อทุเรียน มาพี่น้องมากินทุเรียนกันบาดนี้โอ้ยหอมเนื้อแน่นๆเลยบาดนี้โอ้ยแซ่บๆ พูด